ลูกเชื่อพระองค์จงใจ เชื่อในพระองค์
สวัสดีครับพี่น้องผู้ฟังและพี่น้องคริสตชนที่รักในพระคริสต์เจ้า เนื้อหา ที่เราได้ฟังในวันนี้นั้น มันเป็นเนื้อหาที่ พบได้ในพระวรสารและก็ ใน หนังสือพระคัมภีร์พระธรรมเก่า หลายตอน คือเรื่องการที่พระเป็นเจ้าเตือนมนุษย์ให้รู้จักกลับใจ พระวรสารในวันนี้ ก็พูดถึงการที่พระเยซูเจ้าออกไปเทศนาสั่งสอน และก็พระองค์ก็ประกาศว่าเวลาที่กำหนดไว้มาถึงแล้วพระอาณาจักรของพระเจ้าอยู่ใกล้แล้วจงกลับใจและเชื่อข่าวดีเถิด คำพูดนี้ ก็มีการ ถ่ายทอดออกมาเรื่อยๆ นบุญเปโตรก็พูดนบุญเปาโลก็พูดบ่อย นะครับว่า ทุกครั้งที่เรารู้สึกตัวว่าเราเป็นคนบาปเนี่ย มีสิ่งหนึ่งที่จะให้รางวัลตนเองก็คือกลับใจเสียและมาหาพระเป็นเจ้าเสียใหม่ ข่าวดีนี้แหละก็คือสิ่งที่พวกเรา พูดถึง บางคนบอกไม่เห็นมีข่าวดีอะไรเลยข่าวดีก็คือพระเป็นเจ้าพร้อมที่จะให้อภัยไงครับ ในโลกของเรานี้ข่าวต่างๆแต่ละวันจะทางวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์เนี่ยส่วนมากก็จะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีนะครับพี่น้องฉะนั้นข่าวดีไม่ค่อยจะมีนะพี่น้องหลายคนบอกไม่ดูโทรทัศน์ดีกว่าเพราะจะได้ไม่วุ่นวายถูกต้องครับ แต่ก็ความมักรู้มักเห็นของมนุษย์ก็คือเอ๊ะเนี่ยมันเป็นอะไรอยู่ที่ไหนเนี่ยก็ถามกันอยู่ทุกวัน ซึ่งใครที่ตัดใจได้ไม่อ่านหนังสือพิมพ์ไม่ดูโทรทัศน์เรื่องข่าวต่างๆเนี่ยก็อาจจะ สามารถที่จะสงบใจได้บ้างมั้งครับ พระเยซูเจ้ามาอย่างโลกของเราเพื่อจะได้นำข่าวดีมาให้เรานั่นก็คือว่า ข่าวดีของ การที่พระเป็นเจ้า เป็นพ่อของเรา แล้วพระองค์ก็ส่งพระเยซูเจ้ามา เป็นผู้เทศสอนและไถ่พวกเราและไปรอพวกเราอยู่ในสวรรค์นี่นะครับ นี่เป็นข่าวดี ฉะนั้นข่าวดีเป็นข่าวดีเกี่ยวกับความจริงเป็นข่าวดีเกี่ยวกับความหวังเป็นข่าวดีเกี่ยวกับสันติภาพเป็นข่าวดีเกี่ยวกับคำสัญญาของพระเจ้า เป็นข่าวดีเกี่ยวกับชีวิตนิรันดร ข่าวดีของการไถ่มนุษย์ให้รอดพ้น ข่าวดีของพระเยซูเจ้านั้น มันก็เป็นคำสัญญา ของความรัก ของการ สัญญา ว่าพระองค์สามารถให้อภัย และพระองค์ก็จะให้ชีวิตใหม่แก่ทุกคน ที่กลับเนื้อกลับตัวกลับใจและหันหน้ามาหาพระองค์เสียใหม่ เพราะทุกครั้งที่เราทำบาปก็คือเราเดินหนีจากพระองค์ไป และพระองค์ก็ง้ออยู่ตลอดเวลาเราก็งอนอยู่ตลอดเวลาเนี่ยถ้ามนุษย์เข้าใจว่าพระองค์รักเราขนาดไหนเราก็ต้องกลับมาเพื่อจะได้รับการอภัยจากพระองค์จริงไหมครับ มหาตมะกันธีเคยพูดว่า บุคคลที่ ดำรงชีวิตอย่างฟุ่มเฟือยนี่คือก็ก็คือคนขโมย เพราะว่า เมื่อใครบางคนเนี่ย จะ เอาเสื้อผ้าไปให้หรือเอารองเท้าไปให้เขาเนี่ยเขาก็บอกว่า ถ้าหากคุณสามารถที่จะเอา รองเท้าหรือเอาเสื้อผ้ามาให้ผมเนี่ยคุณจะต้องมาพร้อมกับ สองสามล้านตัวสองสามล้านคู่เพราะ บุคคลที่มีความประสงค์อยากจะได้นั้นมีเยอะเหลือเกิน นี่ก็คือว่าท่านก็อยากจะบอกว่าท่านมีจิตใจที่จะแบ่งปันกับทุกๆคน ให้มีความสุข เพราะฉะนั้น ใครที่ สามารถที่จะเป็นหนึ่งเดียวกับคนยากจนคนที่ขัดสนนั้นน่ะ ไม่ใช่ด้วยวาจาแต่ด้วยกิจการ ก็จะทำให้เขามีลักษณะเป็นเหมือนกับ พระเจ้าจริงไหมครับ มี ปู่คนหนึ่ง มักจะถามหลานของเขา ว่าเขาสวดภาวนาหรือยังคืนนี้ และหลานก็ตอบว่า สวดแล้วครับ แล้วก็หลานหลานสวดทุกเช้าหรือเปล่า หลานก็ถามว่าเอาแล้ว ทำไมหลานต้องสวดล่ะครับทุกเช้าอ่ะ ตอนนี้ มันเป็นเวลากลางวัน เพราะฉะนั้นก็ไม่น่ากลัวนี่ครับปู่ นี่แสดงว่าเด็กก็พูดตามภาษาเด็กก็คือเวลาจะไปนอนมันก็มืดแล้วก็กลัวผี ฉะนั้นจึงสวดแต่เวลาที่ ตัวเองเห็นว่าเป็นแสงสว่างแล้วก็ไม่กลัวผีเลยก็ไม่สวดก็มีบางคนเป็นอย่างนั้นนะพี่น้องคือภาวนากันตาย เวลาที่มีความเดือดร้อนมีความจำเป็นมักจะวิ่งไปหาพระ ถ้าไม่วิ่งไปหาสิ่งอื่นก็วิ่งไปหาพระแล้วก็มักจะพูดความในใจของตัวเองเนี่ยอย่างรีบเร่งแล้วก็รีบออกไป แทนที่จะ ฟังพระเป็นเจ้าพูดบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าภาวนากันตายหรือภาวนาในยามที่ขัดสน แต่ทำไมเราไม่บอกว่าเออเราจะไปหาพระสักหน่อยมันคุ้มกับที่ เราถูกสร้างมาและพระเป็นเจ้าก็เป็นพ่อของเราผู้ใจดีเนี่ย เราจึงไม่จำเป็นจะต้องสวดเวลากลางคืนและกลางวันไม่สวดไม่ใช่นะครับอันนี้มันเป็นเรื่องของเด็กและเราคงไม่เป็นเหมือนเด็กนะครับ ก็วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พ่อก็อ้อนวอนขอพระเป็นเจ้าโปรดให้พี่น้อง ทุกๆวันอาทิตย์นั้นนะได้รางวัลที่พี่น้องหวังด้วยนะครับสวัสดีครับ
ข้อรำพึงจากพระวาจาที่ท่านรับฟังจบไปแล้วนั้นโดยพระอัครสังฆราชหลุยส์จำเนียรสันติสุขนิรันดร์